สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนสร้างวงจรยิงไม่ยั้ง อย่างแรกนั่นเองครับ ให้ท่านขุดหลุมให้เป็นตัวที ความลึกประมาณ 2 บล็อก โอเค ตรงนี้เลย อะไรเนี่ย ให้ขุดหลุมให้มันเป็นตัวนะครับ และเป็นตัวอื่น โอ้โห เป็นระเบียบเลย โอเค หาอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมันก็คือมาดูกันเลย อย่างแรกนะท่าน เตรียมไอ้ที่นั่นแหละครับ ก็บล็อกมาใหม่ ไอ้บล็อกมาใหม่แล้วก็เครื่องทำอันนี้ แล้วก็เตรียมไอ้อันไหนเลยวะ ไม่ต้องเตรียมนะครับ แล้วก็เตรียมไอ้ที่ยิง เมื่อคืนนี้ โอเค ดูวิธีการสร้างกันเลยครับ คุณจะขุดหลุมเป็น 2 บล็อกอย่างนี้แล้วนั่นเอง ไม่ใช่จัง ท่านวางไอ้ลูกศรหัวตรงนี้ แล้วก็ขุดขึ้นไป 2 บล็อก ก็ขุดแล้วก็เอาบล็อกใหม่นี่ครับ วางอย่างนี้ แล้วก็อันนี้นี่แหละครับ วางไอ้บล็อกใหม่ที่มันเพิ่งมานั่นแหละครับ แล้วทำ เดี๋ยวต้องไปเอานั้นก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะทำก่อน โอเค อ๋อ ต้องหาดิน โอเค หาดิน เป็นอันนี้นั่นแหละครับ มาวางไว้ ทุบอันนี้ออกทีนี้ครับ ทีนี้ไอ้ดินออก โอเค ก็ให้ทำอย่างนี้ ก็ อย่างนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว ขอลงก่อน เดี๋ยว นี้ครับ แล้วก็ได้ นี้ แล้วก็ดินปกปิดไว้ อย่างนี้นะครับ ก็ทางนี้อีก อย่างนี้ครับ นะครับ แต่ไอ้พวกนี้มันจะกระพริบนิดนึง ปิดก่อนครับ ก็ให้เอาอันนี้บล็อกใหม่วางอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ ก็ให้ ก็วางบล็อกนี้ลงไป อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดลองกับซอมบี้เอง โอเค เดี๋ยวคุณไปดูคลิปกันเลย นะครับ เราก็จะมาทดลองซอมบี้ โอเค เริ่มเครื่อง นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า